วันนี้ Dedy Destiny จะพามาดูบรรยากาศบ่อนสะบ้าของงานสงกรานต์พระประแดง และอยากจะบอก FC ทุกคนนะครับ ให้ดูคลิปนี้ให้จบด้วยเพราะว่าท้ายคลิปเนี่ย ผมจะมีแจกวาร์ปสาวๆ แล้วก็หนุ่มๆที่มาเล่นสะบ้าด้วยครับ การละเล่นสะบ้านะครับถือว่าเป็นประเพณีดั้งเดิมของชาวรามัญพระประแดงครับ โดยที่บ่อนนี้นะครับบริษัท Destiny Asia ของเราเนี่ยก็ได้ร่วมสนับสนุนด้วยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูภาพบรรยากาศการละเล่นบางส่วนครับ
เอานะครับ
ได้เล่นสะบ้าที่สงกรานต์พระประแดงปีนี้แบบรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกตื่นเต้นนะครับ ก็ดีใจครับที่ได้สืบสานประเพณีดีๆอย่างนี้ของพระประแดง
ค่ะก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ แล้วก็ปีนี้รู้สึกว่าจะมีวัยรุ่นให้ความสนใจเยอะขึ้นด้วย
ขอบคุณมากครับ แล้วก็ช่องทางติดตาม
เพจเล่าเรื่องนครเขื่อนขันธ์นะครับ
รู้สึกยังไงกันบ้างครับ
ก็รู้สึกสนุกครับ เพราะมันเป็นประเพณีที่มีมานาน
ก็สนุกดีค่ะ เล่นปีนี้เป็นปีแรกเลย สนุกมาก
อ๋อเล่นเป็นปีแรกเลยนะคนมีช่องทางการติดต่อให้คนดูไหมครับ
IG นะคะ Z3NXSQR ค่ะ
ผมก็เฟซบุ๊กครับ ชื่อว่า Billy Dave ครับ BILLY แล้วก็เป็นวรรค DAVE ครับ
และขอฝากสินค้าของผมไว้ด้วยนะครับ ไอศครีม soft serve Destiny และ Magic Ice ไอติมแบบผง ซึ่งทำง่ายยิ่งกว่าต้มมาม่าอีกแค่นำไปเติมน้ำแช่แข็งก็เป็นไอติมพร้อมทานแล้วครับ